One. You say one. ทะเล one one น้องทะเลจ๋า one หนึ่งทะเล let's count one หนึ่งน้องทะเลค่ะ let's count one หนึ่งน้องทะเลพูดก่อนค่ะ พูดก่อนค่ะ พูดก่อน น้องพูดก่อนครูพิมพ์ก่อนค่ะ one หนึ่ง one หนึ่งอ่ะเก่งมากค่ะ ต่อได้ค่ะ next one two
ก็
เก่งมากค่ะ next one เก่งมากค่ะ เก่งค่ะ
รู้จักเลยนะ
ไป
ไปค่ะ
เออใช่ค่ะ Six six หก Can you say six หก six หก
หนูต้าพูด
มันต้าจ๋าทะเลจ๋า six หก
อะไร
Seven เจ็ดน้องพูดก่อนค่ะ น้องพูดก่อน seven เจ็ด seven เจ็ดอัน next one eight แปดทะเลจ๋า eight แปด nine เก้า nine เก้า and the last one 10 10 10 10เก่งมากค่ะ อ่ะป้องค่ะป้อง ป้อง let's count ป้อง let's count โอเค อ่ะ pick up one หมู
One.
One หนึ่งอ่ะหยิบมาค่ะ น้องป้องหยิบมา
One.
Two สองป้องจ๋า three สามหยิบมา three สามน้องหยิบมาค่ะ Four สี่
4 4
สี่เก่งมากค่ะ Five ห้า
Five ห้า
Five ห้าค่ะทำดีๆค่ะหยิบดีๆค่ะ Six หก
Six หก
มาไปค่ะ Seven เจ็ด
Seven เจ็ด
นับด้วยค่ะ
หนึ่ง
Eight แปด
แปด nine เก้า
น่ะ nine เก้า nine เก้า
Nine เก้า
ได้ค่ะประวางเลยอ่า the last one 10 10เก่งมากค่ะ อ่านันนนท์ let's count เก่งมากค่ะ Two three three ค่ะ three three ใช่ค่ะ Four five พูดดังๆค่ะ Five
One.
Six seven
Seven.
Eight nine and the last one 10 อ่ะแมนต้า let's count แมนต้า let's count ลูกแมนต้านับค่ะ อ่ะ one
Two.
Two
Three.
Three four
ทำ
Five ก่อน five five โอเคอะค่ะ Six แมนต้าอยู่ทีละอันค่ะ Six let's count six โอเค seven น้องแมนต้าพูดด้วยค่ะ Seven eight ทีละอันค่ะทีละอันน้องแมนต้าใจเย็นๆค่ะ Eight
Eight.
Eight nine.